แล้วถ้าเกิดแกเน็ตหลุดแล้วแกมา free for all ไม่ทันนี่งานงอกเลยนะ โอ้นี่ผมยังไม่ได้เช็ค ในไลน์นะครับ ว่า มารายงานตัวหรือยัง ใครที่ ใครที่ได้รับ เลือกนะครับ จับฉลากขึ้นมานะครับ รายงานตัวผ่านทางไลน์นิดนึงนะครับ มาครับ สีส้มนะคุณเดเลียสครับ เป็นลิเบียนะฮะ ลงมาด้านล่างสีม่วงนะฮะ คุณจอร์จเก้าสิบเป็นคิวบานะครับ เดี๋ยวดูครับ ตอนนี้ มีใครมารายงานตัวแล้วบ้างนะครับ คุณสุทัศน์มารายงานตัวแล้ว ต่อตานมารายงานตัวแล้วนะครับ เอ้ย มีรายงานตัวแค่สองคนเอง คนอื่นว่ายังไงครับ รายงานตัวในกลุ่มไลน์ด้วยนะฮะ อุ้ย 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 หมามาเร็วแบบนี้เสียหายแน่ครับ ดูครับ อุ้ย เขาเห็นหมดแล้วครับ <coughs> โอ้ย แกจะไหวไหมครับเนี่ย <coughs> โอ้ คุณจอร์จเก้าสิบแกเล่นดีจริงครับ ดูครับ นี่ครับ ค่อยๆขยับมาครับ ตัวนี้สำคัญนะฮะ ถ้าไม่เห็นการเคลื่อนไหวของศัตรูเนี่ย จะลำบาก อู้ แล้วจะหลบไหม โอ้ เห็นครับ เพราะหมาแอเรียน่าจะประมาณนี้ครับ นะครับ หมาน่าจะเห็นมาตรงนี้ครับ ด้านนี้น่าจะไม่เห็นนะฮะ น่าจะเห็นตรงนี้ครับ เห็นรถถัง เห็น ฐานคนนิดหน่อยหรือเปล่าผมไม่รู้นะ น่าจะประมาณนี้ครับ โอ้ แต่ค่อนข้างเร็วครับ นี่เร็วเหมือนกันครับ โอ้ถ้าแมงมุมเข้ารถแร่ได้นี่งานเข้าเลยนะฮะ แล้วคุณเดเลียสจะมาแล้วครับ อุ้ย นี่แมงมุมใครครับเนี่ย แมงมุมแกเองนะฮะ อุ้ยดูครับ ดูครับ ดูครับ จะเอา จะเอารถถังมารับ damage ครับ แล้วเอาแมงมุมเข้าครับ โอ้เดี๋ยวเขามีรถแร่สองคันครับ ไม่ได้ครับ โอ้นี่เป็นแท็กติกเลยนะฮะ เป็นแท็กติกสำหรับการจัดการรถแร่ของโซเวียตเลยนะครับ คุณต้องรู้นะฮะ คือถ้าเอาแมงมุมไปเพียวๆเนี่ย มันเข้าได้ มัน เออมัน มันโดนทำลาย ขออภัย รถแร่มันยิงได้นะครับ แต่นะครับ อุ้ย โอ้โห หันหลังครับ ไม่ทันครับ เห็นเห็น อุ้ย เสียรถแร่ไปหนึ่งคันแน่นอน โอ้โห ไม่เกิด ไม่ปกติมันต้องป้องกันได้เนี่ยฮะ โอ้ รอรถแร่หันหลังครับ แล้ววิ่งเข้าเฉยครับ โอ้ แล้วเร็วเลยครับ ไม่ให้เสียครับ ซ่อมด่วน ซ่อมด่วนหรือเปล่า นั่นแหละครับ ซ่อมด่วนครับ ซ่อมแล้วใช้เลยครับ ไม่ต้องรอเลือดเต็มครับ เสียเวลา ต้องการเงินอย่างด่วนครับ โอ้ แล้วฝั่งนี้มาแล้วครับ มาพร้อม น้องหมาไซบีเรียนฮัสกี้ครับ โอ้ยเอาเรื่องครับแบบนี้ครับ โอ้ยไม่กล้าเข้าครับยังไม่กล้าเข้าครับ ไม่กล้าเข้าครับ คุณกาเมฆคุณเทพวิทย์เข้ามารายงานตัวแล้วนะฮะ โอเคครับ เนี่ยครับยึกยักยึกยักกันอยู่ครับแล้วจะเอาหมาวิ่งไปยึกยักยึกยักอู้แล้วหมามาเยอะขนาดนี้เนี่ย ต้องบอกว่า รถถังนี่จะได้เปรียบเลยนะครับเพราะว่าหมาเองก็ เรียกว่าอะไรฮะรับ damage แทนรถถังนะครับแล้วรถถังทำ damage ได้ดีด้วยนะครับเดี๋ยวดูครับยึกยักกันอยู่ครับ เอ๊ะมีใครทักอะไรมาครับเนี่ยใจเย็นๆนะฮะ โอ้ใส่กันแล้วครับใส่กันยุบยับยุบยับตรงนี้ครับ เนี่ยครับ แล้ว control ยิงเฉพาะรถถังได้ครับอุ้ยอุ้ย มาเยอะนะครับแต่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้คุณเดเลียสแก control รถถังได้เป็นอย่างดีครับ โอ้แล้วฝั่งนู้นเนี่ยเสียเงินไปกับหมาน่าจะไม่ต่ำกว่า สองพัน นะเมื่อสักครู่เนี่ยแปดตัวน่าจะได้อยู่นะฮะ สิบตัวใช่ไหม ตัวละสองร้อยแล้วสิบตัว สองพัน นะครับ โอ้ยแล้วโอ้ยดูครับดูครับ ไปสร้างตรงนี้นะครับไม่ดีครับเนี่ยครับ ไม่ดีครับเราจะยิงจากข้างบนแล้วยังไงต่อขึ้นขึ้นลงลงยึกยักยึกยักครับยึด location ตรงกลางอยู่ด้านบนยิงฟรี แล้วจะไหลไหลลงมาข้างล่างยังไม่ไหลยังไม่มากพอใจเย็นๆโอ้แต่ดูครับกองทัพรถแร่แกนี่โอ้โหมหาศาลจริงๆครับ แล้วจะปั๊มเลยครับ แล้วตามสไตล์แกครับแกต้องมาอัด มาอัดรถแร่ด้านล่างครับเนี่ยครับ เนี่ยครับยึกยักยึกยักเนี่ยครับหลอกล่อเพื่อจะยิงรถแร่ครับพอลงมาทางนี้ก็ดึงดึงออกมาครับเพื่อจะเข้าฝั่งนู้นครับเนี่ยครับสไตล์โปรเล่นครับไม่เข้าทางเดียวครับถ้าเป็นเราเราคงจะเลือกเข้าทางเดียวครับแต่นี่ไม่ครับเนี่ยครับดูครับ เลือกเข้าสองทางครับแล้วลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วครับเนี่ยครับ ลงมาแล้วครับโอ้โห control แบบนี้เสียเปรียบหรือเปล่าเหลืออยู่สอง สี่ ห้าฝั่งนู้นเหลืออยู่สอง สี่ ห้าควันขึ้นกับหมูชงเฉงเหมือนกันแต่เอาหมามารับ damage แล้วยังไงต่อเพิ่มมาเป็นหกแล้วแล้วยังไงต่อจะเข้าไหมไม่เข้ายึกยักยึกยักอยู่เพิ่มมาเป็นเจ็ดแล้วแล้วจะยิงอะไรจะยิงแร่ไม่ได้ไม่ได้ถอยถอยเสียหายสองคันเสียหายสองคันอืม โอ้คุณจอร์จแกนี่ก็จังหวะดีนะฮะ ไม่ผีผลามนะครับ โยกไปซ้ายทีขวาทีนะฮะ โอ้ทำได้ดีจริงๆครับเดี๋ยวดูครับเป็นไงต่อครับ เนี่ยครับ ทางด้านของคุณ เดเลียสก็ ใช้วิธีการคืออยู่ด้านบนนะฮะ อยู่ด้านบนได้เปรียบกว่าว่าอย่างนั้นนะครับส่วนคุณเดเลียสตอนนี้เห็นแล้วครับว่ารถบ้านมาอยู่ตรงนี้ครับนะครับรถบ้านอยู่ตรงนี้ครับแล้วเขาจะเอารถถังมาป้องกันครับเนี่ยครับดู โอ้แล้วถ้าเก็บแร่ไกลแบบนี้โอ้แต่เก็บแร่ไกลก็ไม่ใช่ปัญหาครับของคุณเดเลียสแกเก็บหมดแล้วครับ อันนี้น่าจะมามาสร้างฐานแร่อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับรถแร่วิ่งมาตามกันเป็นขบวนอู้แล้วขึ้นมาจังหวะนี้น่าจะเสียเปรียบใน location หรือเปล่าเดี๋ยวดูอุ้ยแล้วทำไมอยู่ดี โอ้ได้เปรียบเลยครับ <coughs> ดูรถถังเยอะกว่าแล้วนะฮะ แต่ยังไม่เข้านะครับยังไม่เข้านะครับ แกจะไหลข้างล่างหรือเปล่าเดี๋ยวดูครับ กำลังรวบรวม ไรโน่อยู่นะฮะเนี่ยครับโอ้เห็นครับเห็นครับว่า ฝั่งนี้ของตัวเองเนี่ยโดนรถแร่เนี่ยโดนยิงอยู่นะครับ เนี่ยครับดูแล้ววิ่งมาครับจะ control ชุดนี้ โอ้แล้วแกเยอะกว่าอย่างเห็นเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเยอะกว่านะครับเนี่ยครับแล้วพลทหารก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แล้วไหลเข้าตรงกลางเนี่ยครับ คุณจอร์จบอกว่าถ้าชุดนี้หมดก็คงต้องกล่าวคำว่า จี จี แล้วก็ต้องคงเป็นอย่างนั้นครับเรียบร้อย โอ้ยเป็นคนที่เยือกเย็นจริงๆนะฮะคุณเดเลียสนะครับ โอ้โหแกซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีนะฮะเอาซะปั่นป่วนไปหมดนะครับแล้วพอจังหวะมันได้แกก็เข้าทันทีนะฮะ ใครที่จะเล่นตามโปรนี่ต้องดูเลยนะฮะ โอ้เยือกเย็นจริงครับไม่ผีผามนะไม่ใจร้อนนะฮะดูเอาจังหวะแน่ๆชัวร์ๆถึงเข้านะครับคุณเดเลียสครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน คะแนนนะฮะคุณจอร์จเก้าสิบนี่ หนึ่งหมื่นหกพัน คะแนนนะครับผม